สวัสดีครับ พบกับรายการ Kuvings Ku Health รายการที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ใครที่ชื่นชอบการดื่มสมูทตี้แต่อยากมีสุขภาพที่ดี เติมสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายด้วย วันนี้เรามาทำสูตรสมูทตี้แบบ superfood ถูกใจคนรักสุขภาพแน่นอน และที่สำคัญเรายังได้ความรู้โภชนาการดีๆจากเชฟหนิง เชฟที่ศึกษาเฉพาะศาสตร์ของการล้างพิษด้วยธรรมชาติบำบัด เพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุล สูตร superfood จะน่าดื่มมากแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้จะเป็นสมูทตี้นะคะที่ชื่อว่า Superfood Blueberry Coco ค่ะ Superfood คืออะไร Superfood ก็คืออาหารที่มีประโยชน์มากมาย แค่นี้เองค่ะ ดังนั้นอาหารต่างๆที่อยู่รอบตัวเราหลายๆอย่างเนี่ยถือว่าเป็น superfood ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงๆหรือเป็นของนำเข้าเลยนะคะ อย่างเมนูที่นำมาประกอบเป็น Superfood Blueberry Coco ในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนผสมของ superfood ทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือกรีกโยเกิร์ตแน่นอนค่ะโยเกิร์ตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากนม ตัวนี้จะมีในเรื่องของตัวฟอสฟอรัสแคลเซียมที่สูง และที่สำคัญที่ถูกใจสาวๆที่รักสุขภาพนั่นก็คือจะมีปริมาณแป้งและน้ำตาลน้อยกว่าเมื่อเทียบกับโยเกิร์ตทั่วไปนะคะ และมีโซเดียมที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับโยเกิร์ตทั่วไปค่ะ จึงเหมาะสมสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ต่อมานั่นก็คือในเรื่องของน้ำมะนาวสดนะคะตัวนี้ค่ะ ตัวนมอัลมอนด์ซึ่งเป็นตัวนมอัลมอนด์ที่เราได้ทำกันไปผ่านเครื่องสกัดเย็นนะคะ คุณค่าประโยชน์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของบลูเบอร์รี่ซึ่งแน่นอนค่ะ ผลไม้กลุ่มเบอร์รี่จะมีค่าในการต้านสารอนุมูลอิสระที่สูง กล้วยหอมนะคะ และเพิ่มความสดชื่นขับลมด้วยตัวสะระแหน่ค่ะ ง่ายๆนะคะ วันนี้เชฟมีตัวช่วยพิเศษค่ะนะคะ เป็นเครื่อง ปั่นนะคะ ในการทำน้ำผลไม้ปั่นต่างๆเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลัวอะไรคะ ปกติเนี่ยเวลาเราปั่น ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการความร้อนขึ้นระหว่างการทำงาน ซึ่งทำให้สูญเสียคุณค่าทางสารอาหารไปนะคะ ดังนั้นการใช้พวกเครื่องปั่นพวกสุญญากาศเนี่ยมันจะช่วยรักษาในเรื่องของอุณหภูมิที่มากขึ้น และทุกครั้งให้มั่นใจว่าเราต้องใช้อุณหภูมิเย็นกับการทำงานนะคะ และในการใช้เครื่องปั่นสุญญากาศจะป้องกันการเกิดออกซิเดชันระหว่างการทำงานค่ะ ขั้นตอนเดียวใส่ทุกอย่างลงไปในโถนี้เลยค่ะทยอยใส่เลยนะคะ เอาผลไม้ลงไปก่อน ใบสะระแหน่นะคะ กรีกโยเกิร์ตค่ะ ตามด้วยของเหลวค่ะ นมอัลมอนด์ค่ะ และน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ย้ำนะคะ ให้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม และทุกครั้งค่ะ ที่เราทำสมูทตี้หรือน้ำผลไม้ใดๆ การเลือกวัตถุดิบสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการเลือกวัตถุดิบที่ดีจะนำมาซึ่ง แก้วโปรดของคุณที่คุณภาพและรสชาติดีกว่าค่ะ ขั้นตอนเดียวนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถแล้วค่ะ หลังจากนั้น ก็แค่ปิดฝา ให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ปิดฝาค่ะ นิ้วสัมผัสนะคะ กดปุ่มนะคะ ให้กลายเป็นสีฟ้า กดปุ่มอัตโนมัติค่ะ และทุกครั้งอย่าตกใจค่ะ ที่เขายังไม่ปั่นเลยทันทีนะคะ เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องสุญญากาศ เขาก็จะมีระบบที่เอาอากาศออกไปจากโถเพื่อป้องกันการเกิดออกซิเดชันระหว่างการทำงาน และรักษาอุณหภูมิเย็นๆของผลไม้ของเราให้นานยิ่งกว่าค่ะ ที่เหลือก็แค่รอค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะ แต่ต้องยกโถเองนะคะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เนียนละเอียดมากๆเลยนะคะ 1 แก้ว 1 หน่วยบริโภคตัวนี้จะมี ค่าพลังงานอยู่ที่ 92 แคลอรี่ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ 1 แก้วอย่างที่บอกค่ะ เราจะได้ในเรื่องของวิตามินซีนะคะ และในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเราถือว่าอุดมไปด้วย superfood ที่เราต้องการใน 1 วันค่ะ ง่ายๆ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ